ช่วงต้นของชีวิตและช่วงกลางๆของชีวิตได้ดี ลูกเต้าก็เป็น ยกย่องดูแลพ่อแม่ด้วยความกตัญญู
ครับท่าน
เป็นอริยทรัพย์นะครับ น่าจะคุยกับอาจารย์ปู่บ่อยๆเลยนะ แล้วก็อัดเสียงเนี่ย เพราะผม นั่น
ก็
พี่แล้ว นะ
อัดไว้ อัดไว้ทั้งนั้นแหละคุยกับใครส่วนใหญ่แล้วจะบันทึกเสียงไว้
ครับครับ
อย่าง
แล้วก็ทำเป็น นั่นเลย ใช้คำว่าสังคายนาหรือว่าปุจฉาวิสัชนา
ก็อย่างนั้นแหละ
กับพี่วีระเนี่ยกับพี่วีระนะก็สวยมากเลย ครั้งล่าสุดหลังหลังสุด
ก็ท่านวีระก็ได้บันทึกเสียงไว้รอบหนึ่งนะ
ครับ
วันเนี้ย
อีกหน่อยจะได้เหมือน
ได้ 19 นาที
อีกหน่อยจะได้เหมือนกับพุทธทาสนะ
ก็ดีอะส่วนใหญ่ที่เข้าใจก็ดีที่ไม่เข้าใจเราก็ไม่ เราก็รอไว้ก่อนนะ
ครับ
เราไม่ได้รีบร้อนน่ะ
ถูกต้องครับ
จะรีบไปไหน
การรีบ เอ๊ะมีตอนนั้นมี พระนางอะไรนะ ที่ฝนตกก็ไม่วิ่งอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้
อยู่ในพุทธประวัติอ่ะ พระนางอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
เขา ถ้าท่านหนีฝนมันก็จะไม่งดงามมันก็จะมีอุบัติเหตุลื่นล้มได้อะไรก็ใช้เดินเอาในฝน
อืม
เป็นการฝึก
ก็
เป็นการใช้สติสัมปชัญญะไม่ทุรนทุรายใน
ใช่ใช่
เม็ดฝนอะไรอย่างเงี้ย
เออ จะมี
ครับ
จะมีปัญหาประการใดก็ค่อยๆคิดค่อยๆอย่าไปทำว้าวุ่น
ครับ ครับครับ เพราะ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน
คนที่เกินเจ็ดเขาบอกคนที่เกิน70เนี่ยมีอยู่แค่8%แล้วนะนอกนั้นตายไปหมดละ 92%
ใช่ ใช่ใช่
พวกเรานี่เดนตาย <laughs> ยังเหลืออยู่
เป็นตาย 70กว่านี่ก็ถือว่าเก่งแล้วถือว่าหนังเหนียว
พวกหนังเหนียวหน่อย <laughs> ไม่ต้องไปอมเขียดมา
เออใช่
<laughs> ทำพระดิ้นได้
ก็
<laughs> ก็แล้วทานข้าวเย็นกี่โมงพี่
ก็5 โมงกว่า5 โมงกว่า6 โมงประมาณนั้นนะ
ครับครับ ครับก็กินเร็วหน่อยก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้กรดไหลย้อนโอ้โหมันแรงมากเขาบอก กินแล้วนอนเลยเนี่ยอันตรายเลย
ก็อย่างน้อยอย่างน้อยๆก็สัก
ครับ
ชั่วโมง ถ้าได้2 ชั่วโมงก็ยิ่งดีใหญ่
ครับครับแล้ววันนี้วันหลังพี่ทำไลฟ์สดหน่อยเวลากินอาหารน่ะ
อ๋อ คือ
ว่ากินอะไรแล้วก็จับชั่งเลย เพราะตอนนี้ผมจับได้ว่า เอ้ย ตอนนี้ผมกินมื้อเดียว มาม่าครึ่งซอง แล้วที่เหลือก็เป็นผักน้ำพริกเลยพวกนั้น
ก็ดีเหมือนกัน
มะม่วงมั่งมะเขือมั่ง ข้าวโพดมั่งอะไรมั่งไม่กินข้าวเท่าไหร่เลย ไม่ข้าวแทบไม่กินเลยกินมาม่า
ก็ กินน้อยลง
ข้าวสาลี
กินน้อยลงรู้สึกจะสบายสบาย
แล้วก็มื้อเดียว มื้อเดียวด้วยพี่ครับทอดมันก็ชิ้นสองชิ้น ก็ ดีใจด้วยพี่ที่เรายังมีชีวิตอยู่วัน เกิดมาตื่นมาเมื่อเช้าใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วจะครบเช้าอีกแล้ว <laughs> เก่งไปอีกหนึ่งวัน
ครับ
<laughs> โอเคพี่ก็ไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวพี่ได้พักผ่อนนะครับ
ก็อีกสิบอีก10
ฮัลโหล
ชั่วโมงก็
อ่ะ
ประมาณอีก10 กว่าชั่วโมงก็จะ
วันเสาร์แล้ว
ใช่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้น
good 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 night พี่ดื่มน้ำแก้วสองแก้วได้ไหมก่อนนอน
ก็ จิบไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับครับดีครับอย่าดื่มเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันเดินสะอึกสำลักหรือว่าน้ำติดคอ
ใช
ครับ
่
ก็ไม่รบกวนพี่แล้วนะ
ครับโชคดีครับ
ถ้า แต่ว่าถ้าจะคุยต่อก็ได้แต่ว่าถ้าไม่นั้นไม่รบกวนแล้วนะครับขอบคุณมากพี่
ครับครับครับ
สาธุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ